ใครเอ่ย สวัสดีอะไร โอ้ยโยกโคก อันนี้โคกจริง นี่กูเข้ามาทำเหี้ยอะไร กูไม่มีที่อยู่เลยใช่ไหมคือวันนี้
ระวังนะ
อับเฉาแล้วทุกคนไม่มีที่อยู่ไม่อยู่ในตู้เนี่ย อะไร
มีของให้ทำ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ข้าวอะไรวะมัสมั่นไก่
ผาแดง เราจะไปทำตรงไหนกันดีในนี้ไหม
โอ้โห แค่
ได้กินดีไหม
โอ้โห
ไม่รอดเหรอ
ไม่รอดเลย
ทานได้ทุกที่ไม่ต้องพึ่งไมโครเวฟจะลองให้ดูอีบ้ากูว่า ในเมื่อป้าเขาบอกบ้างั้นแล้วก็ต้องลองใช่ไหมแล้วก็ต้องตามมานะฮะก็ขั้นแรกนะฮะเราจะมาดูกันก่อนว่ามีบ้างนะฮะที่กูให้อิ๋วดีทำกูไม่ทำนะ แกะออกมานะฮะแล้วก็อันนี้เอาไปทิ้งให้กูด้วย อันนี้คือข้าว
และนี่คืออะไรอะเครื่องปรุง
เครื่องปรุงอันนี้คืออะไรอ่ะมันก็ไม่เขียนบอกเลยนะ
มาม่า
โอเค คือกูก็ว่างเหงาๆกันเนาะกูก็ทำแม่งไปอันนี้เป็นมีช้อนมาให้และอันนี้คือ
มีช้อนให้ด้วย ถุง
ถุง
ทำความร้อน
โกเอียะนะครับไม่ใช่แยกถ้วยออกฉีกถุงฟอยล์ ที่หุ้มถุงความร้อนมันบอกให้มีน้ำไปทุกคนดูดีไปหาน้ำมาอยู่ดีไปหาน้ำมาวันนี้แต่งตัวเป็นสไตล์ล้านนานะทุกคน เอาเป็นน้ำนี่กินได้ใช่ไหมน้ำนี่กินได้เหรอได้เหรอ
ได้ ได้
อ่ะขอความเชื่อถือหน่อย1 2 3
ร้อนมากเลยนะ
<laughs> ร้อนมากๆแล้วก็อีอันนี้มันจะมีคู่มือของมันเนี่ย แล้วประเด็นคืออันนี้คือกูต้องฉีกอีถุงนี้ใส่ลงไปด้วยปะ
เหมือนไอ้นี่เลยอะ
อะไร
texture มันเหมือนแบบ
<laughs> ทำอะไรอ่ะมันบอกให้ฉีกลงไปอยู่เดียวฉีกลงไป
เดี๋ยวนะคุณใส่อย่างนี้เลยเหรอ
ใส่ไปนั้นแหละ มันจะไปดมทำไมล่ะใส่ลงไปแล้ว
ไม่ลองใส่นี้ก่อนไหมมันร้อนอะ
ฮะ
มันจะร้อน
อย่าเพิ่งเราอย่าเพิ่งใส่นี้เราต้องเอาข้าวเอาน้ำมาใส่ข้าวนี่ให้มันถึงได้ระดับก่อน <laughs> โอ้โหยี่ใช้มีดน่ากลัวใช่ไหม ถามว่าทำไมไม่ค่อยลงคลิปช่วงนี้ออกขี้เกียจถ่าย ไม่มีอะไรมากมาย
ติดเรียนด้วยไง
ติดเรียน
จะไปเข้าค่ายแล้ว
ไปเข้าค่ายแล้วเติมน้ำ
ใส่ไหนก่อนอะ
ให้เสมอข้าวแล้วประเด็นคืออีห่อเนี่ยคือเราต้องใส่ไปไหมหรือไม่ต้องมันเป็นแค่แกงปะ
ไม่รู้อะ
หนูลองแกะดูดิ
เหมือนเนื้อเลยอะ texture เหมือนมีเนื้อด้วย
คือลองดมสิ มันคือกลิ่นอะไรอ่ะ
กับพะแนงเอ้ามันเหมือนกันนี่ เหมือนกันเลย ให้มาเยอะมากเลยอะ
อ๋อคือสรุปเคยอีสองถุงนั้นมันคือแกงเหมือนกันนะ
ไม่ใช่ว่าเราต้องใส่ลงไปในข้าวเหรอ
ไม่หุงข้าวเฉยๆแล้วคือวันนี้เรามาหุงข้าวกันนะ
แล้วเราต้องใส่น้ำในข้าวไหม
ใส่สิ
ใช่ไหมต้องใส่เท่าไหร่อ่ะ
บอกว่าเสมอข้าวอ่ะโอ้โห หนูใจเย็นโล ใจเย็นใจเย็น
พอไหม
กูว่าน่าจะพอมั้งนั่นแหละเกใส่แม่งไปเถอะใส่แค่ขอบนี้นะทุกคน มันจะมีขอบกูซูมก่อน
ขอบไหนวะ อ๋อโอเค
ลำบากว่ะมันจะมีขอบอยู่ ใส่เร็ว นั่นแหละทีนี้มึงก็น้ำหวานมาเร็วน้ำฟู ไหนอะไม่รู้
ไหนวะ
ไอ้จะฟูเลย ปิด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 
มันไม่ร้อนเลยอ่ะ
หุยควันออกว่ะมึงมันจะระเบิดใส่เราไหม
มันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
โอเคทุกคนวางทิ้งไว้กี่นาทีนะดูดิ
15 นาที
15 นาทีโอเคแล้วเราจะมาดูกันนะว่า
แล้วก็ กินได้เลย
แล้วกินเลยอีแต่มันบอกให้เราใส่น้ำประมาณไหนวะ
15 นาทีจับเวลาค่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวรอมันเสร็จแล้วเราจะมาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะอุ้ยทุกคนร้อนมากร้อนมากเลยลองจับดูลองแตะค่อยๆแตะดูควันดูควัน
โอ้
ควันดุเดือดมาก ดู เห็นไหมวะไม่รู้เห็นหรือเปล่าดูคือตอนนี้ดูเดือดมากดูจากเหงื่อบนหน้าผากฉันซะก่อน ดูควัน
ไม่ดูควัน
ลองเอานิ้วไปจี้ตรงควันที่ตรงรูนะ <laughs> โอเครอมันเสร็จแล้วค่อยโผล่มาดูอีกที
นี่มันสุกเลย
อ่ะ มันบอกว่าจริงๆมันบอกว่าให้เราใส่ถุงแกงนี่โอ้ยอย่าร้อนใส่ลงไปอีเหี้ยใส่เกยใส่ผ้าถุงลายอาม่าชิบเป่งเลยมึงอ่ะดิ คือแต่ว่ามันก็ Amazing ในการที่มันทำข้าวให้สุกอ่ะ คือเมื่อตอนแรกเราเคยทำอะไรวะเคยทำที่เป็นแป้งอ่ะที่มันทำอะไรวะอันนั้นทำมาม่า แต่คือแล้วก็เข้าใจพวกมันร้อนมันคือมาม่ามันสุกง่ายใช่ปะแต่นี่คือข้าวอ่ะมันสุกได้ไงอ่ะช้อนที่มันแถมให้นะ เป็นช้อนที่
ปัดปากจริงมาก
ตัด แล้วไม่เคยขาดให้คือบาดปากแหก เราจะมาลองดูว่าเป็นยังไง แล้วข้างล่างมันเป็นยังไงดูดิดูมาดูดูว่า เป็นยังไง ก็ทุกคนคงงงว่าทำไมอยู่ดีเราสองคนถึงตัดมาอยู่ตรงนี้ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมาก
เพราะอะไรบอกเขาไป
เพราะว่าเราเอาไฟล์ไปลงคอมปุ๊บลงตัดต่อปุ๊บเกิดอะไรขึ้นไม่ช็อต
เสียง
มีน้ำเลย ช็อตอย่างนี้เลยทุกคนที่รู้เรื่องที่ด้วยนะเด่นกว่าเสียงไม่ช็อตคือเสียงนก นกชัดมากนะฮะมึงจะได้ว่ารสชาติเป็นไง ก็วันนั้นที่เราทำกันเนาะคือหลังจากที่เราเอาข้าวขึ้นมาใช่ปะซึ่งเราเพิ่งจะมาตรัสรู้ว่าเราต้องเอาข้าว กับแกงใส่ไปพร้อมกันซึ่งอีหนูดีอะบอกฉันแล้ว <laughs> แต่ฉัน
จริงๆคือ บอกแล้วแต่คุณไม่เชื่อฉัน
แต่ที่รู้อะคือพอเวลามันเสียบมาปุ๊บมันก็ Amazing เหมือนกันนะกับการที่อยู่ดีก็ข้าวอะมันสุกเพราะว่าเมื่อตอนแรกอะอะไรอะที่เคยเป็นมาม่าไอ้ตัวนั้นคือมาม่าเคยทำไก่แป้งถ้าเกิดทุกคนเคยติดตามคลิปก็จะมีว่าเราเคยทำไก่แป้งที่มันเป็นมาม่าแต่ว่าอันนั้นอะ
อืม
มันเป็นแบบว่ามันเป็นมาม่าเนาะคือเข้าใจได้ว่ามาม่ามันสุกง่ายใช่ไหมหนูดีแต่นี่คือมันเป็นข้าวอะแล้วนี่คือพอเสร็จปุ๊บอะ
ใช่
คือเราเปิดมาปุ๊บมันก็จะแบบว่าเฮ้ยข้าวมันก็สุกเนาะแล้วกินได้ด้วยซึ่งหลังจากนั้นเราก็ลองชิมทุกคน ถามว่าถ้าเกิดกินอะกินแบบปกติอะแบบไงกินแบบกินเพื่ออยู่อะอยู่ได้กินได้
แต่ว่าเราอยู่เพื่อกิน
ไม่แปลกว่าทำไมมันหน้ามันถึงไม่มีออร่าเพราะว่ามันคิดอย่างนี้ไงเห็นปะหน้ามันก็เลยออร่าไม่จับเอาเราขยับหน้าไปตรงกู ออร่าขึ้นแล้ว <laughs> อะไรนะ
จับตาด้วย จับตาด้วย
แต่ ที่หลังจากนั้นก็ลองให้หนูดีมันชิมอ่ะก็เป็นยังไงหนูดีลองอธิบายรสชาติ
มันก็เพราะปกติไม่เคยกินแกงอันนี้เลย
เมื่อตอนแรกอ่ะจะให้อินหนูดีอ่ะกินและนางอ่ะบอกว่ามันไม่กินเผ็ดอย่างงู้นอย่างนี้ฉันก็เลยบอกว่าแกงพะแนงมันไม่เผ็ด ซึ่งนางก็กิน
ก็กินได้แต่ว่ากินได้อะ
มันก็กินได้
ถ้าแบบเข้าปากอย่างนี้แบบไม่มีอะไรกินเออกินได้
ซึ่งกล้องเนี่ยกูก็หันไปหา
แต่กูไม่กินแน่ๆ
ซึ่งกล้องกูก็หันไปหามึงแต่มันไม่เคยโฟกัสหน้ามันเลยโฟกัสหน้า ซึ่งกรอบ มันก็ปิดหน้ากูมันก็โฟกัสหน้ามัน
เอ้าเดี๋ยวไปโฟกัสใครวะ
ยังไง
เมื่อกี้มันไปโฟกัสตรงเนี้ย
มันหาโฟกัสอยู่
สักพักมีคนยืนอยู่ข้างหลังเลย
ชกเลยนะไอสัตว์มันโผล่มาสิ <laughs> ก็ถามว่ามันอร่อยไหมมันก็อร่อยแหละทุกคนอันนี้คือแมวอันนี้คือสมาชิกใหม่ของเรา <laughs> ไม่ใช่อ่ะคือประเด็นอ่ะคือเราจะมาบรรยายนะมันอร่อยไหมถามว่ามันอร่อยไหมก็อร่อยอ่ะ
มันก็กินได้อะมันร้องเคี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ฮะ
นก
โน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 มึงอยู่โน่นอีสัตว์
ไม่ก็เนี่ยนกมาตรงนี้
รู้สึกว่าธรรมชาติเนาะคลิปนี้รู้สึกว่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอย่างดุเดือดเลือดพล่านเลยทีเดียวถามว่าถ้าเกิดจะกินอีกไหม ไม่
มาม่า
<laughs> มาม่าคือความที่วันที่เราถ่ายอะเราจะถ่ายทำตอนนั้นอะคือมันก็ผ่านมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเท่ากับตอนนี้ <laughs> รสชาติแล้วก็ลืมไปหมดแล้วว่าเป็นยังไงเหมาะกับการเข้าป่าเข้าดงอย่างเงี้ย
แต่ว่าถ้าเข้าปากเขาตรงก็มาม่าเลยค่ะมาม่าเลย
มึงเป็นเหี้ยกับมาม่าค่ะ
อร่อย
เอาเหรอ
อยู่ที่ใครอันนี้ไง แต่งหน้าคุณ
เฮ้ยเรามีกระมังเบาแสงนี่ว่ะ
คุณก็ไม่ได้
โง่ทำไมวะเอ้ยมีกระมังเบาแสง
มืด
สิ่งนี้ช่วยคุณได้ กระมังข้าวหมานี่เองใช่
รอสักผ้า
กระมังข้าวหมา
มืดนะเอาลงเหอะ
เฮ้ย โง่มาตั้งนานทนแสบตาทำไม
มืดมากเลย
โอ้รู้สึกว่าสว่างขึ้นเยอะเลย <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะก็อย่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
Subscribe
ให้ช่องกูโซตายด้วยค่ะ
แล้วก็คลิปนี้จะเป็น คลิปปิดท้ายของปีเลยเพราะว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้ถ่ายช่วงนี้ก็จะไปเป็นอีกคลิปหนึ่งคลิปรวมที่เราเคยทำลงทุกปีอ่ะก็จะเป็นคลิปรวมความฮาของแต่ละคลิปมารวมกันทุกปีว่าปีนึงมันเกิดอะไรขึ้นบ้างความฮาได้เป็นยังไงบ้างช่วงนี้คือเหมือนว่า ความว่างของเราก็ไม่ค่อยตรงกัน
ใช่เพราะว่านี่ก็เรียนไงทั้งเรียนทั้งเข้าค่ายมันก็จะไม่ตรงกัน
ใช่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย
ใช่